อ้าว โอเค ก็โอเค โอเค เป็นอีกทีมหนึ่ง ก็คือว่า เราไม่ชอบ มันเป็นน่าจะเป็นทุกคนละมั้ง คนเรามันต้องสนใจตัวเองบ้างแหละไม่ใช่สนใจแต่เรื่องของชาวบ้านนะเนาะ ก็คือว่าสนใจตัวเอง เอ้ย เราแบบว่าเหมือนกับ หรือว่าแบบดารามีอิทธิพลก็ ทำไมเราไม่สวย ไม่สวย ไม่ผอม ไม่สวยไม่ผอม ดำไม่ขาว แสดงว่าในประเทศไทยเนี่ย คนไม่สวย คนดำ คนอ้วน อ้วนทำไมอ้วน เยอะ เราก็ต้องเป็นแบบเขาด้วย เนี่ยคัน เกาไม่ได้ เรียกก็ อะไรวะ อันนี้ก็ ขอแนะนำ เนี่ยน่าจะเป็น ชื่อวง ใช่ไหมอ่ะ น่าจะเป็นคุณชื่อวงนี้ วง The Mousses Mousses หรือว่า Mousses วง The Mousses เพลงเจ็บที่ต้องรู้ ร้องไม่ค่อยได้ เคยฟัง ต้องดูเนื้อมากเลย แบบว่า นั่นแหละ ดูเนื้อ เอาโฆษณา
Il est 7 heures du matin.
อินเทอร์เน็ตเนี่ย YouTube เนี่ย เหมือนว่ามีบางอย่างที่ขาดหาย เหมือนว่ามีบางสิ่งที่ฉันยังไม่เข้าใจ เหมือนว่าเธอกำลังจะเปลี่ยนไป เหมือนว่าฉันกำลังต้องเสียเธอไป ลำพังตัวฉันคงทำไม่ได้ จะฉุดรั้งหัวใจเธอเอาไว้ ให้ไปแค่ไหนคงไม่มี ความหมายหากหัวใจเธอเปลี่ยนไป เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ว่าเขาคือคนใหม่ เจ็บที่วันนี้เธอรักเขาหมดหัวใจ เพราะว่ารักเธอเกินกว่าสิ่ง ไหน เพราะหัวใจของฉันมีไว้ให้เธอคนเดียว แม้หัวใจเธอเองไม่แล เลี้ยว วันนี้ฉันเป็นเพียงส่วนเกินที่เธอไม่ต้องการ ลำพังตัวฉันคงทำไม่ได้ จะฉุดรั้งหัวใจเธอเอาไว้ ให้ไปแค่ไหนคงไม่มีความหมายหากหัวใจเธอเปลี่ยนไป แต่เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเขาคือคนใหม่ เจ็บที่วันนี้เธอรักเขาหมดหัวใจ ลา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  เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ ว่าเขาคือคนใหม่ เจ็บที่วันนี้เธอรักเขา เจ็บที่ต้องรู้ว่าเธอนั้นต้องไป เจ็บที่ต้องยอมรับคำว่าเสียใจ เจ็บที่ต้องรู้ว่าเขาคือคนใหม่ เจ็บที่วันนี้เธอรักเขาหมดหัวใจ ตายเลยอะ ไม่มีใครเฝ้าเลยเนาะ แบบมีแฟนมาแล้วแล้วก็พอใกล้แบบมันโดนรถชนใกล้ตายก็ไม่มีแฟนก็ทิ้งอะเนาะ มันไม่รู้ไม่เคยอะว่าเป็นยังไง อ่ะโอเคโอเคเป็นของทีม คำว่าโอเคนี่เป็นของทีมสีฟ้า